สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านไปแคมปิ้ง จะไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ลองบรรยากาศดีแน่นอน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชายหาดทะเล เป็นหาด Pmy วันนี้เราจะมาแคมปิ้งกางเต็นท์ที่นี่ บรรยากาศโอ้คนเยอะมากเลย เนื่องจากเป็นวันหยุด เนี่ยมีลานตรงนี้ว่างๆอยู่แล้วก็ พอได้น่าจะได้เลย เดี๋ยวผมไปเอารถมาจอดตรงนี้ ครับ ตอนนี้เราก็เซตแคมป์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศ ก็ อากาศเริ่มดีแล้วเย็น ลมเรื่อยๆลมทะเลเนาะก็เหนียวๆหน่อย แล้วก็เราก็อาบน้ำกัน แต่ วันนี้เรา พลาดไปนิดนึงคือว่า เราไม่ได้ซื้อกับข้าวมาเลย ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย รอเพื่อนก็จะมีเพื่อนตามหลังมาทีหลัง แล้วก็ นั่งแห้งๆเงาๆไป รอเพื่อนซื้อกับข้าวเข้ามานะครับ จริงๆเราสามารถสั่งแก๊ปหรือเดินไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ หรือไม่ก็ร้านค้าแถวนี้น่าจะพอมีอยู่ แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่เห็นรถปกติจะมีรถขายปิ้งไก่ขายส้มตำขายพวกอาหารน่ะวิ่งผ่านตลอดเส้นทางตลอด แถวชายหาด แต่ตอนเนี้ยไม่มีอะไรเลย ก็นั่งเงาๆกันไป มีแก้วแต่ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย บรรยากาศก็โอ้สุดยอด โคตรได้ feel เลย ตอนนี้ก็ผ่านล่วงเลยเวลาไปแล้ว ทุ่ม 40แกร็บยังไม่มานะครับพี่น้อง เริ่มจะรอไม่ไหวแล้ว สงสัยผมต้องออกไป ซื้อของกินละ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งซ้ายมือ น่าจะมีร้านอยู่ในรัศมีไม่เกินสัก ครึ่งกิโลเมตร ไม่อาจจะ200-300 เมตรแล้วมั้งไม่น่าจะถึงครึ่งกิโล200-300 เมตรแต่ฝั่งนี้มองเห็นอยู่มีร้านอาหารอยู่ ก็ประมาณสัก200-300 เมตร บรรยากาศกำลังดีเลย อาจจะของกิน
ครับ
เพื่อนมาแล้วนะครับ
บอกแล้ว
เพิ่งมาถึง
รอไม่ไหวหิวมาก
สั่งแก๊ปมาแก๊ปเพิ่งมาส่ง
แกเพิ่งมาส่งเมื่อกี้
แล้วน้ำมากินอะไรกันอ่ะ
มาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ไม่มีอะไรเลยมาแต่ตัว
เอาเราจะซื้อน้ำมาพัดให้ซื้อ
อ้าว
อ้าว
คุยกันเองแล้วกัน
บอกว่าอะไร
คุยกันเองแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปซื้อ
เขาเอาไปซื้อ
มานั่งก่อน
โมโหอีกอะทำไมไม่แวะซื้อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทางผ่านมันมีเป็น10ร้านเรียกไม่แวะสักร้าน
เดี๋ยวเอาไปซื้อมา
เดี๋ยวเขาเอาไปซื้อมา
โรตีหวานๆแก้นี่ก่อน
วันนี้รอตายแล้วนะครับเพื่อนมาแล้ว
อ้าวแล้วกับข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปซื้อนี่ไง
เยี่ยม ก็ บรรยากาศตอนเช้านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก6 โมง 7 โมง ก็มาอาบน้ำกัน เมื่อคืนก็อาบไปรอบ นี่ก็มีก็อาบ อาบน้ำฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นทะเลนะครับฝั่งนู้นนะคุณดูดิ ฝั่งนู้นเป็นทะเลนะครับ
ปิดแล้วนะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมานั่ง ชมวิวกัน คืนนอนก็ หลับสนิทเลย ตื่นเช้ามาก็ เหนียวตัว มากเลยก็ต้องอาบน้ำ ตอนเช้า เช้าก็เงียบๆสงบวันนี้เป็นวันทำงาน